สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งหมึกแดง ก้านดำและหมึกแดงก้านไม่ดำนะครับกางเกงยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งหมึกแดงก้านไม่ดำป้ายประเก็นตัวนี้จะไม่เคลือบนะครับก้านจะไม่ดำ ดูจากตัวนี้นะครับ ก้านไม่ไม่ดำนะฮะเห็นไหมครับ ตัวนี้ หมึกแดงป้ายไม่เคลือบก้านไม่ดำนะครับ ส่วน ตัวต่อมา ส่วนตัวนี้นะครับ หมึกแดงป้ายเคลือบ ป้ายจะเคลือบเฉพาะส่วนบริเวณบนห้าศูนย์หนึ่งตรงนี้นะครับขึ้นไปเต็มผืนเท่านั้นนะครับตรงนี้นะส่วนข้างล่างตรงนี้ไม่เคลือบนะครับ หมึกแดงป้ายเคลือบดูก้านกันนะครับจะเป็นก้านดำนะทุกคน เนี่ยครับ ก้านกระดุมจะดำเห็นไหมครับอ่าหมึกแดงป้ายเคลือบก้านจะดำนะฮะ ส่วนหมึกแดงนั้นเราดูจากตรงไหนได้บ้างนะครับมาดูกันนะฮะหมึกแดงหนึ่งดูจากตรงป้ายประเก็นตรงนี้ สองมาดูกันด้านในว่ามีป้ายอะไรอีกไหมนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยนะ หมึกแดงที่สองก็คือตำแหน่งนี้นะครับ อ่าก็ก็ก็เป็นหมึกแดงเหมือนกันนะฮะ ดับเบิลยู สามสาม แอล สามสิบ Made in ยู เอส เอ Care on Level นะครับพลิกกลับดูรายละเอียดด้านหลังป้ายประมาณนี้นะครับจะบอกมาที่ตรงนี้เป็นว่าหมึกแดงนะครับ อ่าก็พอประมาณการได้ว่ากลุ่มหมึกแดงก้านดำจะเคลือบมาที่ป้ายนะครับตามที่ผมดูนะสองตัวนี้เทียบกันนะ อ่าเนี่ยนะครับตัวนี้ไม่เคลือบก็คือก้านไม่ดำ ตัวนี้เคลือบป้ายก้านดำนะครับ มานำเสนอความรู้เกี่ยวกับกางเกงยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งหมึกแดงก้านดำ กลุ่มหมึกแดงก้านดำนี้สร้างมาในประมาณปีหนึ่งเก้าแปดหกถึงหนึ่งเก้าเก้าสองนะครับประมาณนี้นะครับกลุ่มหมึกแดงก้านดำจะสร้างผลิตอยู่ในระหว่างปีนี้เท่านั้นนะครับ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดยิบย่อยมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูกางเกงยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งปีหนึ่งเก้าสี่เจ็ดให้ได้รับชมกันครับไปชมกันเลยครับ ก่อนที่จะรับชมกางเกงยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งกลุ่มหมึกแดงก้านดำที่สร้างผลิตมาประมาณปีหนึ่งสี่แปดหกถึงหนึ่งสี่ เก้าสองนะครับวันนี้ผมมีกางเกงตัวนี้นะครับ ที่ป้ายแคร์นะครับหนึ่งเก้าสี่เจ็ดมาให้ทุกคนได้รับชมกันไปดูสำหรับป้ายประเก็นแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะมีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับมีอีกหลายหลายรุ่นนะครับที่มีสกรีนก่อนบรรทัดสุดท้ายนะ Every Garment Guarantee นะฮะซึ่ง หมายถึงรับประกันคุณภาพทุกอนูของผืนผ้านะครับ แล้วก็บรรทัดล่างสุดนะครับล็อตห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ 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 สองตัวนี้หมายถึงอะไร เอ็กซ์ เอ็กซ์ สองตัวนี้หมายถึง Extra พิเศษนั่นเองหมายถึงผ้าผ่านการย้อมมาอย่างดีย้อมแล้วย้อมอีก ย้อมจนสีซึมสนิทเข้าถึงกลางใจใจกลางเส้นด้ายนะครับ และทอมาอย่างดีเป็นพิเศษนั่นเองนะฮะสีซึมลึกถึงใจกลางด้ายนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับความพิเศษของรุ่นนี้นะครับเป็นกางเกงเก่านะฮะตัวนี้อยู่ที่ยุค อยู่ในยุคหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะฮะตามป้ายแคร์เดี๋ยวผมให้ดูป้ายแคร์นะ มานำเสนอกางเกงสี่ตัวนะครับ วันนี้ก็จะให้ดูรุ่นกลุ่มหมึกแดงก้านดำที่สร้างอยู่ในยุค หนึ่งเก้าแปดหก ถึง เก้าหนึ่งเก้าสอง นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ Made in ยู เอส เอ นะฮะเป็น Made in ยู เอส เอ แล้วก็ข้างล่างนี้นะครับ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นะครับ เป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ยีนนะฮะ ดับเบิลยู สามสอง แอล สามสี่ ซึ่งจะต้องตรงกับป้ายประเก็นตัวนี้เป็นป้ายหนังแท้นะฮะ เป็นป้ายหนังแท้ๆนะครับ หายากครับกางเกงยุคเก่าสำหรับคนชอบสะสมนะครับ สภาพตัวนี้ก็เก่าครับผมเต็มที่นะครับ Red Tab หน้าเดียว สกรีนหน้าเดียวนะครับ แล้วก็มาดูงานกระดุม ตัวนี้ก็แซกย้ำแซกจมนะครับ ไม่ใช่แซกยำนะฮะ มาดูงานกระดุมกันสำหรับคุณสมบัติพิเศษของตัวนี้นะฮะ กระดุม อันนี้ปีสี่เจ็ดนะ ตัวนี้ กระดุมชุบทองนะครับ เห็นไหมครับ กระดุมจะชุบทองนะฮะ ตัวนี้กระดุมชุบทองนะ ปีสี่เจ็ดครับผม กระดุมชุบทองความพิเศษเยอะมากเลยตัวนี้นะฮะ แล้วก็หลังกระดุมตัวนี้ตอก R นะครับ เห็นตรงกระดุมเม็ดล่างมีสกรีนอะไรไหมมีตอกอะไรไหมเดี๋ยวมาดูกันครับ ดูไปพร้อมๆกัน ตัวกับผมเองมาเอามานำเสนอให้ทุกคนได้รับชมนะครับ ส่วนกระดุมเม็ดล่างมีตอกไข่ปลาไหมเดี๋ยวดูดีๆก่อนนะครับ ต้องใช้แว่นขยายส่องดูนะฮะ ถ้ามีตอกไข่ปลาอีกเนี่ยอื้อหือครบทุกด้านนะฮะข้างล่างอยู่ไม่แน่ใจนะครับ ไม่เห็นนะฮะ ก็เอาเป็นว่าไม่ได้ตอกอะไรแล้วกันเนาะตัวนี้ก็จะมีตอกแค่เม็ดบนนะครับ เป็นตอก R นะครับ นี่นะครับ ผลิตจำนวนจำกัดครับ ถ้า R นี่ก็จะย่อมาจาก Limited นะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ มาดูหมุดย้ำนะครับ หมุดย้ำเป็น หมุดย้ำรุ่นนี้เป็นตัวนี้นะฮะแต่ละตัวก็จะแตกต่างกันไปนะครับ
ครับสำหรับคุณสมบัติพิเศษของกางเกงตัวนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นกระดุมชุบทอง red tab หน้าเดียว ตะเข็บริมแดงอย่างที่เห็นในในภาพนี้นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายป้าย Red Tab Big E นะฮะ Red Tab หน้าเดียวแล้วก็เป็น Red Tab Big E ด้วยนะฮะซึ่งจะหาได้ไม่ค่อยง่ายสักเท่าไหร่นะถ้ามีทุกวันนี้ก็ราคาก็ค่อนข้างจะสูงนะครับนำมาให้ได้รับชมกันคิดว่าท่านผู้ชมคงจะคุ้มค่านะครับกับการได้รับชมกางเกงตัวนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ดูตัวต่อไปนะครับ จะเป็นกลุ่มหมึกแดงก้านดำนะฮะ กลุ่มหมึกแดงก้านดำงาน ยู เอส เอ ฮะก็จะมีหลาย หลายตัวนะฮะ หมึกแดงก้านดำและหมึกแดงก้านไม่ดำนะฮะก็จะมาดูกันนะอย่างตัวนี้นะครับ งาน ยู เอส เอ เป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง หมึกแดง ดับเบิลยู สามสิบเอ็ด แอล สามสิบสอง นะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวนี้ป้ายไม่เคลือบก้านก็ไม่ดำนะครับ มาดูกระดุมกันถ้าว่าหมึกแดงแล้วจะกระดุมจะก้านดำไหมนะฮะอ่ามาดูกันนะครับ ก้านไม่ดำนะฮะเห็นไหมครับ ก้านไม่ดำนะฮะกลุ่มหมึกแดงที่ป้ายหนังหรือป้ายประเก็นเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าจะเป็นกลุ่มก้านดำโดยทั้งหมดนะครับ กลุ่มหมึกหมึกแดงก้านดำนะฮะจะมี
ป้ายตัวนี้จะเคลือบเงามานะครับเหมือนกับเคลือบเคลือบอะไรมาสักอย่างนะครับเป็นเงาเงานะกลุ่มก้านดำนะครับ จะสังเกตได้จากป้ายตัวนี้นะครับถึงแม้ว่าหมึกอาจจะแดงเหมือนกัน แต่หมึกแดงนี่อาจจะดูที่ป้ายแคร์ด้านในหรือตรงนี้ก็ได้นะฮะสามารถแยกได้นะครับ สามารถดูได้ทั้งสองที่นะฮะ สวยๆนะครับ ตัวนี้ก้านไม่ดำนะฮะหมึกแดงนะฮะหมึกแดงเดี๋ยวมาดูอีกตัวต่อไปนะครับว่าหมึกแดงก้านดำไหมตัวนี้เป็นสี Midnight นะครับ ดับเบิลยู สามสิบสาม แอล สามสิบ นะครับ อ่าก็จะเป็น Made in ยู เอส เอ เช่นกันนะครับเห็นไหมฮะ Made in ยู เอส เอ ล็อตห้าศูนย์หนึ่งหมึกแดง ดับเบิลยู สามสาม แอล สามสิบ งาน ยู เอส เอ ยู เอส เอ ดับเบิลยู พี แอล สี่สองสาม ดับเบิลยู พี แอล สี่สองสาม ออกจากรัฐบาลกลางของอเมริกาออกให้กับบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ เครื่องนุ่งห่มเกี่ยวกับพวกขนสัตว์พวกนี้นะครับ ดับเบิลยู พี แอล นะสี่สองสาม ตรงนี้นะครับคือเป็นบริษัทที่ จดสิทธิ์ในสหรัฐอเมริกานะครับ ที่จะได้เลขตัวนี้มานะฮะ ตัวนี้ก็ Patented in ยู เอส นะครับแล้วก็จะมาเป็นวันเดือนปีที่จดสิทธิ์นะฮะตรงนี้ ก็จะบอกไว้ตรงนี้นะครับไม่ค่อยจะชัดสักเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะให้ดูเท่าที่เห็นแล้วกันเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับ สี Midnight สวยๆเลยตัวนี้นะครับมาดูกระดุมกัน ตัวนี้นะครับ อ่าเป็นหมึกแดงก้านดำเห็นไหมครับก้านจะดำด้านในนะก็คือจะสร้างประมาณ ในช่วงปลายปีแปดหก ถึงแปดต้นปีแปดเจ็ดนะฮะแล้วก็จะไปสิ้นสุดที่ ประมาณปลายปีเก้าหนึ่งถึงเก้าสองนะครับในกลุ่มที่จะสร้างก้านดำตัวนี้นะ เนี่ยนะครับดำทุกเม็ดนะฮะ ก็ตัวนี้หมึก หมึกแดงที่ป้ายประเก็นหลังตรงนี้นะครับหมึกแดงที่ป้ายประเก็นหลังตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมลองหาดูป้ายอีกทีหนึ่งว่าจะมี ป้ายแคร์ตัวไหนนะฮะอ่ามีมีครับเจอแล้ว จะเป็น Red Bat ตัวนี้นะฮะ ถ้าแปลตรงๆเลยนะครับป้าย Red Bat Wing ที่เรียกกันเนี่ยก็คือ Red ก็คือแดงใช่ไหมครับ Bat ก็ค้างคาวนะฮะก็ แปลง่ายๆตรงๆก็คือว่าเป็นป้ายค้างคาวแดงนั่นเองนะครับก็จะระบุนะครับ ดับเบิลยู สามสิบ ดับเบิลยู สามสิบสาม นะครับตรงกับป้ายประเก็นนะฮะแล้วก็ L สามสิบ นะฮะ Made in ยู เอส เอ Care Hollywood นะฮะ ที่กลับดูรายละเอียดด้านหลัง ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ตัวนี้ตัวไม่ค่อยชัดนะครับผม ครับก็สรุปว่านะครับกลุ่มหมึกแดงนะถ้าแดงที่ป้ายแคร์ตรงนี้แล้วก็ แดงที่ป้ายแคร์ตัวนี้แล้วก็ที่แดงที่ ตรงนี้นะครับ ป้ายประเกนนะครับ ก็จะเป็น ก็จะเป็น หมึกแดงก้านดำตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับก้านกระดุมจะดำนะครับ ถ้าแดงทั้งสองที่นะครับทั้งป้ายแคร์แล้วก็ป้าย ประเกนนะฮะอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่สังเกตได้ว่า อ่าตรงนี้ไม่ใช่ก้านดำถ้าถ้าไม่เคลือบมานี้อาจจะไม่ใช่ก้านดำนะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่เคลือบมาแต่เป็นหมึกแดง ก้านกระดุมไม่ดำก้านกระดุมไม่ได้เคลือบดำมานะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นก้านกระดุมทำแบบธรรมดา แต่ถ้าเคลือบมา เหมือนตัวเมื่อกี้ถ้าตัวอย่างตัวนี้ เคลือบมาเคลือบป้ายประเก็นมาเห็นไหมออกเงาๆอย่างนี้นะครับ ก็จะเคลือบแค่นี้นะ ดูดีๆนะครับ จะเคลือบตั้งแต่ ตำแหน่งนี้บนบนห้าศูนย์หนึ่งตรงนี้นะครับ เคลือบตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมาถึงข้างบนเท่านั้นนะฮะส่วนข้างล่างนี้จะไม่เคลือบนะครับ ป้ายรุ่นหมึกหมึกหมึกแดงก้านดำเนี่ยข้างล่างตรงนี้ไม่เคลือบนะครับ ต้องดูดีๆนะฮะถ้าเคลือบตรงนี้ก็จะแล้วก็ป้ายแคร์ เป็นหมึกสีแดง จะเป็นกลุ่มหมึกหมึกแดงก้านดำก็ว่าได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นก้านดำนะฮะตัวนี้ก้านกระดุมดำนะครับ นี่นะครับคือความแตกต่างจะแตกต่างกันนิดเดียวนะครับเนี่ยก้านดำนะฮะดำทุกเม็ดนะ ถ้าป้ายประเก็นห้าศูนย์หนึ่งตัวสีแดงเคลือบเงาที่ป้ายประเก็นมาด้วยก็คือจะเป็นกลุ่มหมึกแดงก้านดำถ้าไม่เคลือบเงามาที่ป้ายประเก็นแต่เป็นหมึกสีแดงก็คือว่าก้านกระดุมจะไม่ดำถ้าผมได้กางเกงตัวดีๆมาผมจะนำมาเสนอให้ได้รับชมอีกสวัสดีครับ